สวัสดีครับ ผมช่างบอลคอมพิวเตอร์ปทุมธานีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ รื้อแบตเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ notebook ASUS นะครับ อย่างตัว ฝาหลังนะครับ ผมได้ถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ เวลาฝาหลังน็อตฝาหลังถอดตรงไหนก็ใส่ตรงนั้นนะครับ หรือทำ mark เอาไว้ก็ได้นะครับ มันจะได้อยู่ที่เดิมนะครับ แล้วแบตเตอรี่นะครับ มันก็จะมีน็อตของมันนะครับ นี่กี่ตัวครับ ประมาณนี้ประมาณ3ตัว นี่ครับ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการแปะ สมมติว่าเรามีพลาสติกอะไรก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะมี เหล็ก สีเงินเงินเนี่ยนะครับ กั้นไว้เพื่อไม่ให้ ขั้วแบตเตอรี่หลุดนะครับ สมมติว่าเราก็ใช้มือก็ได้นะครับ ปลายเล็บก็ได้ เขี่ยทีนึงครับเบาๆตรงนี้ปึ๊บ เนี่ยครับมันก็จะหลุดพอหลุดปุ๊บ ใช้พลาสติกหรือเล็บก็ได้ครับ เขี่ยตรงนี้เบาๆนะครับสองข้างครับเขี่ยสองข้างถ้าสมมติดึงตรงนี้แล้วมันไม่หลุดก็มาเขี่ยข้างนี้ เนี่ยครับเขี่ยอย่างเงี้ยมันจะหลุดครับ มันจะค่อนข้างปลอดภัยนะครับถ้าสมมติบางทีเราเอาเหล็กหรืออะไรมาเขี่ยมันอาจจะช็อตนะครับ แนะนำให้เป็นพลาสติกหรือปลายเล็บครับเขี่ยเบาๆก็หลุดแล้วนะครับผม ประมาณนี้ครับผมก็หรือเปลี่ยนได้เลยพอเวลาเปลี่ยนก็ ทำแบบนี้ครับทำเหมือนเดิม ก็เอามาอย่างนี้ครับ เอาแบบมาปุ๊บใส่ปั๊บใส่เสร็จปุ๊บเงี้ยครับกด เสร็จปุ๊บก็ เอาพลาสติกก็ได้ครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู เอาปลายพลาสติกแบนๆนะครับหรือเล็บก็ได้ครับอย่างผมจะถนัดเป็นเล็บอย่างนี้ครับ ดันเข้ามาครับ ปึ๊กใช้มือก็ได้อย่างเงี้ยปุ๊บ เนี่ยครับ มันก็จะล็อกเนี่ยครับเดี๋ยวขยับหน่อยครับ นี่นะครับมันก็จะล็อกแบบนี้ปุ๊บเหมือนเดิมครับกดมันอย่างนี้ปุ๊บ กดนี้ครับ ปุ๊บ มันจะล็อกกลับมาที่เดิมนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ขอบคุณครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ